เปิดศึกภาษีรอบใหม่ค่ะ ทรัมป์รีดภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ถ่ายทำนอกสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลในวันนี้ระบุว่าสหรัฐจะเรียกเก็บภาษีศุลกากร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มกับภาพยนตร์ทั้งหมดที่มีการผลิตภายนอกสหรัฐเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของสหรัฐเอง โดยทรัมป์ไม่ได้เปิดเผยนะคะว่ามาตรการดังกล่าวจะเริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ แต่ระบุว่าธุรกิจการสร้างภาพยนตร์ของเราได้ถูกขโมยไปจากสหรัฐอเมริกาโดยประเทศอื่นๆ เหมือนกับการขโมยลูกอมจากเด็กทารก โดยแคลิฟอร์เนียได้รับผลกระทบหนักเป็นพิเศษ ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาที่ยืดเยื้อและไม่มีวันจบสิ้นนี้ เขาจะเรียกเก็บภาษีศุลกากร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาพยนตร์ทุกเรื่องที่สร้างขึ้นนอกสหรัฐอเมริกา พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้ และบอกว่าขอให้เราทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งจริงๆเรื่องนี้นะคะ ทรัมป์เคยออกคำเตือนเรื่องภาษีภาพยนตร์นำเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าก็ทำไม่ได้จริงค่ะ และทำเนียบขาวก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อ จึงยังไม่ชัดเจนว่าครั้งนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากครั้งก่อนอย่างไรบ้าง แต่ว่านอกจากนี้ค่ะ ทรัมป์เนี่ยยังโพสต์ด้วยว่าเขาจะเก็บภาษีกับทุกประเทศที่ไม่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ในสหรัฐเพิ่มเติมอีกด้วย ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็ยังไม่แน่ชัดค่ะ และเป็นเรื่องที่ต้องจับตารอดูกันต่อไป